คิดถึงแต่เธอนั้น
วันน่ารักพันนี้แล้วใครที่ทนไว้เธอน่ารักบาดใจแค่อยากได้มาเป็นแฟนถ้าเป็นไปได้
บอกตัวเองว่าจะยอมแพ้ได้ยังไงเมื่อยังมีหัวใจและสองมือ ยังมีแรงฮึดไม่ใช่เหรอจะไม่ยอมถอดใจ รอยยิ้ม
เออเนี่ยเข้าโรงเรียนต้องเรียบ โอ้ยอยากทายหนูโน้ตเฮ้ย อะไรรั่วอีกแล้วครับ ไอ้อะไรพี่อ้นว่าโอ้มึงแค่คำว่าพักใหญ่ๆกูโคตรเกลียดเลยคำว่าพักใหญ่ๆเลย <coughs> อะไรเพิ่งปะไปเองไม่ใช่เหรอพ่อรวยเขาวะ ไม่ได้ปะดิเปลี่ยนนี่มา อ้าว มันได้ตู้แล้วนะ ผมจะดูเหมือนกัน รอพี่มา เออเนี่ยเข้าโรงเรียนต้องเรียบ โอ้ยอยากทายหนูโน้ตเฮ้ย